นี่คือเรื่องราวของเป็ดที่ชื่นชอบการวิ่งเอาซะมากๆ จนได้เข้าร่วมงานวิ่งมาราธอนที่นิวยอร์กถึง สาม ปีติดๆกัน ขอแนะนำให้ทุกคนรู้จักกับริคเคิลเจ้าเป็ดบ้านๆธรรมดาธรรมดา เจ้าของสังเกตเห็นว่าริคเคิลชอบการวิ่งและการเดินเอาซะมากๆ ก็เลยเอามาฝึกเดินเป็นเรื่องเป็นราว แถมยังทำรองเท้าแบบพิเศษให้อีกด้วย โดยรองเท้าที่ว่าทำมาจากวัสดุพิเศษที่มีความนุ่มนวลและกันน้ำเพื่อปกป้องเท้าน้อยๆของมันจากพื้นถนนแข็งๆ หลังจากที่เริ่มฝึกเดินหรือวิ่งในบ้านก็ออกมาฝึกที่สวน หรือสวนสาธารณะก่อนที่เจ้าของจะเริ่มสงสัยว่ามันจะไปวิ่งมาราธอนได้ไหมนะ และจะไปได้แค่ไหน พอคิดแบบนั้นก็เลยพาเจ้าริคเคิลไปสมัครวิ่งมาราธอนในเมืองนิวยอร์กซิตี้แล้วก็ถ่ายคอนเทนต์ลงโซเชียลมีเดียจากรายงานบอกว่าพวกเขาพาเจ้าริคเคิลลงสมัครวิ่งมาราธอนครั้งแรกในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานวิ่งเล็กๆ ระยะทางสั้นๆ ระหว่างทางวิ่งเจ้าริคเคิลก็มีการพักจิบน้ำเป็นช่วงๆ แต่ทุกงานที่ไปวิ่ง นี่ขอบอกเลยว่าวิ่งจบทุกงานนะ แล้วเจ้าของก็พามันไปสมัครวิ่งอีกหลายๆที่ติดต่อกันเป็นระยะเวลากว่า สาม ปี จนถึงปัจจุบันก็ได้รับเหรียญเข้าเส้นชัยกลับบ้านไปเพียบทำให้ทุกวันนี้เริ่มมีผู้ติดตามมากขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นเป็ดเซเลบไปแล้วตอนนี้